ก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อมันถึงความดราม่านะครับ
อืม
พี่ต้อมเองธารัตน์เฟื่องไทยกุลนะครับทีมข่าวไทยรัฐก็ติดต่อคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับ
ค่ะ ต่อสายตรงเลยอ่า
ยิงตรงถึงฝรั่งเศสเลยนะครับตอนแรกก็ติดต่อแบบยากนิดนึงสุดท้ายก็คุณธนาก็มีการติดต่อกลับมานะครับผมก็ถึงเรื่องชุดนั่นแหละนะจริงๆอ่ะชุดที่ปอป้อใส่นะครับเขาเคยใส่มาแล้วในการประชุมการเตรียมความพร้อมของคณะนักกีฬาไทยเพื่อเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้แหละครับก็ตั้งแต่วันที่
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ
4 กรกฎาคม
อันนี้ก็คือชุดนี้เลยใช่ไหมคะ
เตยไปปะอันเนี้ยใครไม่แน่ใจใครไป
อันนี้ไม่แน่ใจใครไปเหมือนกันค่ะน่าจะเป็นน้องๆข้างในเหมือนกัน
ครับผม ครับก็มีคนไปกันแล้วก็จริงๆอ่ะชุดเนี้ยเคยใส่ในงานวันนั้นมาแล้ว
อืม
นะครับผมแต่ว่าเราเองอาจจะไม่ได้เหมือนกับไม่ได้สังเกตไหม
ยังไม่ได้สังเกตใช่อาจจะยังไม่ได้สังเกตว่าเออเนี่ยชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดพิธีเปิดของโอลิมปิก
ใช่ ใช่ จนถึงล่าสุดเนี่ยพอมีเปิดถึงเรื่องนี้มาถึงชุดนี้มานะครับชุดพิธีการเนี่ยโอ้โหโซเชียลแห่คอมเมนต์เลย
ระอุเลยค่ะ
ไปเปรียบเทียบกับเมื่อปีโอ้โห 1,900 เนี่ยยุค 1,900 ยุคก่อน 2,000 น่ะว่าชุดมันก็เป็นประมาณเนี้ยมาตลอดทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงสักทีในการใช้ในพิธีเปิดนะครับไม่เหมือนชาติอื่นๆอ่ะดูนี่ก่อนของไทยใช่ไหม
อืม ใช่ นี่ เรา ใช่อันนี้ของไทยค่ะเราย้อนไปตั้งแต่ปี 2020 2016 2012 เลย
ใช่ไหม ครับ เนี่ยเป็นไง
อันนี้เราก็จะเห็นเหมือนกันว่ามันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันมาในเกือบทุกๆปีเนาะ
เป็นสูทไหม
ใช่
ทรงสูทเป็นผ้าไหมไทย
เป็นสูตรใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบลายไทยด้วยนิดนึง
นะครับ อ่ะความต่างหน่อย 2016 2020 2024 คิดว่าอะไรคือความต่างนอกจากสี
ยากเลยค่ะพี่ปั๊บเพราะว่าเอาจริงๆดูทรงอ่ะคือทรงมันก็คือเป็นสูตรเนาะแต่ว่า2024ที่มันแตกต่างก็คืออาจจะเป็นลวดลายตรงปกคอเสื้อแล้วก็อาจจะเป็นตรงกระดุมอะไรประมาณนี้
อ่าอ่า อ่า ครับ ใช่ซึ่งเรื่องนี้เองโหแฟนๆก็คือก็อยากให้มีการดีไซน์ให้มันเป็นสมัยใหม่มากขึ้นนะครับซึ่ง
ใช่
หลายคนบอกเฮ้ยอยากให้ไปใช้ชุดของ Grand Sport ที่เขาดีไซน์มาดูจะมีลวดลายที่ดูเหมือนจะดีกว่าในสายตาของแฟนๆชาวไทยนะครับซึ่งน้อยว่าล่าสุดครับพี่ต้อมติดต่อไปยังคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับ
อ่า ใช่ ค่ะ อ่าค่ะ
ได้รับข้อมูลว่าไอ้ชุดนี้แหละครับผ้าไหมไทยชุดนี้นะครับสีฟ้าเนี่ย คงอาจจะไม่ได้ใช้นะครับใน
อืม
การ เดินพิธีเปิดของการแข่งขันครั้งนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เดินธรรมดาเดี๋ยวนี้เห็นว่าจะเป็นการล่องเรือที่แม่น้ำแซน
ค่ะ โอ
นะค้รับในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งฝรั่งเศสตอนนี้อากาศมันเริ่มจะร้อนขึ้นน้องเตย
ค่ะ
ทำให้คิดว่าชุดนี้มันอาจจะไม่เหมาะเพราะผ้ามันหนาไหมถ้าดูเนี่ยผมว่าก็ผ้าหนาอยู่นะ
อืม จริงๆรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นผ้าไหมอะค่ะพี่ปั๊บมันหนาแล้วก็มันน่าจะมีความร้อนอยู่แล้วอะเนาะอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าที่ฝรั่งเศสอย่างที่พี่ปั๊บบอกเมื่อกี้นี้ก็คือค่อนข้างที่จะร้อนแล้วอากาศตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
งั้นแสดงว่าคืออาจจะต้องมีการเปิดตัวชุดพิธีการใหม่นี้เหรอคะพี่ปั๊บ
คือคิดว่าน่าจะเป็นการไปใช้ชุดของ Grand Sport ที่เขามีการดีไซน์ออกมาแล้วซึ่งมันก็จะเป็นผ้าแบบเป็นทรงกีฬา
อืม อืมค่ะ
จริงๆก็มองว่ามันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าในมุมของนักกีฬาที่ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วการล่องเรือแม่น้ำแซนเนี่ยโอ้โหมันร้อนนะเอาจริงๆแดดมันส่องลงเลยมันไม่ได้มีอะไรมาบังนะครับก็คือพูดง่ายๆเหมือนคุณล่องเรือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาตอนเที่ยงอย่างเงี้ยสมมตินะ
อ่า แดดเนาะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายสามอย่างเงี้ยมันก็ร้อนนะครับตอนนี้เองที่ปารีสอากาศมันก็ร้อนขึ้นนะครับผมอ่ะดูเนี่ย
อ่ะดูภาพนี้กันหน่อย
AI ไหม
ใช่ค่ะ ภาพ AI ที่มาจากคุณเกรซแอนโทนีค่ะที่เขานำภาพเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยดีไซน์ของเป็นภาพ
ครับ
AI
อืม
เป็นยังไงบ้างคะถ้าเรามาเปรียบเทียบกับชุดปัจจุบันของชุดพิธีเปิดของไทยเรา
อ่า
มีความเก๋เนาะพี่ปั๊บ
อันนี้ก็มองว่าแบบมันก็ดูจะร่วมสมัยขึ้น
ใช
แล้วก็เหมือนกับมันเป็นสมัยใหม่แบบเหมือนกับที่ต่างประเทศเขาเริ่มจะดีไซน์กันน้องเตยทั้งเกาหลีเองหรือว่ามองโกเลียอย่างเงี้ยเขาก็
่ ใช่ค่ะ อ่า มองโกเลียวันนี้ปีนี้สวยมาก
สวยนะ คือเหมือนเขาใช้เรื่องของภูมิปัญญามาผสมผสาน
ใช่ค่ะ
กับเรื่องของสมัยใหม่เนี่ยอันเนี้ยเกาหลีอาจีน
อัน นี้จีนค่ะอันนี้ของทีมชาติจีนจีนก็มีความที่ร่วมสมัยเหมือนกันมันดูแบบเรียบๆแต่ว่าดูแบบมีความอลังการ
อาจีน อืม อืม อืมชุดผู้หญิงดูโอเคนะ
มีความเป็นพิธีการใช่ค่ะ
แบบเหมือนเป็นทรงๆเหมือนกระโปรงป่ะแต่ว่าก็เป็นแบบมีลูกเล่นของเขามีชาติอื่นอีกไหม
ใช่ อืม มีค่ะมันมีทางชาติเกาหลีใต้ที่รู้สึกว่าตัวเองชอบอันนี้มองโกเลียก่อน
อันนี้มองโกเลีย เออ
มองโกเลียเป็นชุดที่ปีนี้นี่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยพี่ปั๊บเพราะว่า
อืมอืม
มันมีความแบบเก๋แล้วก็มีความดูแบบ
อืม
luxury แบบใส่แล้วดูแบบดูด
อืม น้อยีแต่มากไหม
ใช่น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
อ่า
high fashion มากๆเลยของมองโกเลีย
โอ้โห แล้วเทียบกับไทยล่ะ
อ้าว
ข้างบน
ไทยก็อาจจะดีแต่ว่าอาจจะยัง อืมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรือเปล่าอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
คอมเมนต์บอก คอมเมนต์บอกปอป้อแบกชุดหนักมาก <laughs> โอ้โห
<laughs>
แรงเวอร์ครับคอมเมนต์ <laughs> ครับผม
คอมเมนต์น่าจะมารัวๆเลย
เนี่ยบอกชุดแบบว่าดูสูงวัยมากนะครับ ให้ลุงจุดๆบางท่านใส่จะดีอันนี้เราก็พูดคอมเมนต์กันมานะครับ
อ๋อ
ในโซเชียลนะครับที่ส่งเข้ามาผ่านทาง TikTok ไทยรัฐสปอร์ตนะครับผมจริงๆอยากดูชาติอื่นนะมีไหมชาติอื่น
มีของเกาหลีใต้ไหมคะ มีของอ้าวอันนี
อันนี้ใครใส่ครับเนี่ย้
น่าจะเป็นลุงตู่ปะคะที่เขาอาจจะเอามาเปรียบเทียบกันว่าเอ้ยอาจจะเป็นแบบคล้ายๆกันหรือเปล่า
อ๋อ ครับก็
เป็นสีคล้ายๆกัน
สีฟ้าเหรอ
<laughs> สีฟ้าเหมือนกัน
อ่าอันนี้
อ่ะอันก็อาจจะเป็นทรงเดียวกันนะคะพี่
อ่าใช่ใช่
เป็นทรงเดียวกันโอ้มาหมดเลยค่ะ
อันนี้ลุงพี่ป้อมนะครับ
ลงพี่ปอง ดีไซน์อาจจะเป็นแบบว่าแตกต่างกันตรงปกคอเสื้อนะคะแต่ว่าเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลย
ครับ อืม ใช่ใช่แม่
จริงๆมีของทีมชาติอื่นที่ชอบด้วยเหมือนกันก็คือทีมชาติทาง เกาหลีใต้
ดูอเมริกา
อ้าวอเมริกาก่อนอเมริกานี่ก็คือดูแบบดูเป็นเด็ก high school ที่แบบว่าดูดีมากเลยเนาะ
เออ อันนี้นึกถึงเรื่องแบบ feel แบบเหมือนผู้ดีอ่ะทรงผู้ดีอ่ะผู้ดีอังกฤษผู้ดีอเมริกานะ
อ่า ใช่ค่ะ
เออชอบ
แล้วเขาใส่กับกางเกงยีนแล้วมันดูเก๋แล้วมันดูเข้ากันมากเลยอ่ะ
เออ คือไม่ต้องแบบเหมือนกับอ่ะเป็นลำลองกึ่งทางการอย่างงี้ป่ะไม่ได้ว่าต้องทางการจ๋าอันนี้ฝรั่งเศส
อ่า นี่ฝรั่งเศสก็เก๋นะพี่ป๊อป
ฝรั่งเศส
ของผู้หญิงก็
ดีไหม
ดีนะอันนี้เหมือนของผู้หญิงเขาจะมีทั้งกางเกงแล้วก็มีทั้งกระโปรงด้วย
ครับ
เหมือนเขาออกแบบมาเป็นชุดเดียวกันหมดเลยมันก็ดีนะเพราะว่ามันไปแบบไปทิศทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ
feel เหมือนแบบตรงนี้เหมือนทักซิโดเลยอะเหมือนว่าที่มันเป็นตรงนี้แต่ว่าฝรั่งเศสเขาเป็นเจ้าแฟชั่นอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะนี่โปแลนด์
โปแลนด์
โปแลนด์ชอบชุดผู้หญิงคนกลางมากเลยอ่ะดูมีความแบบ
อ่า ครับ
น่ารักน่าซื้อมาก
ของผู้ชายเนี่ยคนซ้ายเหมือนแบบชุดนักกีฬาเทนนิสสมัยก่อนอะสมัยแบบเป็นแบบยุคคลาสสิกเหมือนกันนะครับในมุมผมนะ
ใช่ อันนี้มันดูเหมือนเป็นแบบเป็นยุค
ก็ดี
90 แต่ว่ามันพอมันเอามากลับมาทำใหม่ในปีเนี้ยเรารู้สึกว่ามันร่วมสมัยแล้วก็เข้ากันดีมากๆเลย
อ่า ครับ ถ้าใส่ เดินตามถนนก็ได้นะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบชุดฝั่งซ้ายผู้หญิงที่แบบเป็นกางเกงกับเสื้ออ่ะ
เดินเที่ยวอย่างเงี้ย เออ เออ
ก็ดูอันจริงๆใส่ทำงานได้ด้วยนะ
ใช่ มันดูมีความลำลอง
ใช่
แล้วก็ถือว่ามีความเรียกว่าทางการอยู่เหมือนกันนะผสมผสานกัน
แบบ everyday look ได้เลยอันนี้ของทางทีมชาติสวีเดนนะคะ
เออ มาเข้มเข้ม
เออมาเข้มๆอาจจะเป็นชุดที่แบบว่าดูขรึมขำดูแบบว่าดู
อืม ธรรมะทแมงดีปะ
ใช่ธรรมะทแมง
เออ
เขาบอกว่าไปขายเสื้อผ้าต่อได้เลย
จริงเหรอ
เพราะว่าเป็นพนักงานยูนิโคเมื่อกี้
โอ้เก๋เนาะ
ยูนิโค
<laughs>
อันนี้ของอะไรอ๋อนี่ของ
เออ
โก
เม็กซิโก
อันนี้เขาใส่ขาสั้นเลยเหรอ จริงๆเขาเดิน
อันนี้เขาอาจจะเป็นกระโปรงหรือว่าไงคะพี่ปั๊บ
กระโปรงเป็นกระโปรง
น่าจะเป็นกระโปรงเนาะ
กระโปรง สั้นๆนะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันก็ดูแหวกแนวโปรตุเกส
โอ้ โปรตุเกส
อันนี้ก็มา feel แบบกีฬากีฬาอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะอันนี้ผมว่าจริงๆมันก็มีความคล้ายของแกนสปอร์ตถ้าสมมติใส่นะในมุมของเสื้อได้เป็นแบบไม่ใช่เสื้อสูทอะเป็นเสื้อเหมือนเขาเรียกว่าเสื้อคลุมอะแบบกีฬากีฬาหน่อย
อ่า ใช่ เออ
นะครับ
นี่ก็คือมีความธรรมะทแมงนี่ก็กลับมา
แต่นี่ the best ใช่ปะ
the best เลยนี่คือยกให้ที่หนึ่งคืออลังการมาก
อืม
ของทีมชาติมองโกเลีย
นี่ feeling เหมือนนักยิงธนูอะ
ใช่
สมัยก่อนอะ <laughs> เอาใช่ปะ
เขาถ่ายแบบเขาให้ inner เหมือนแบบว่ากำลังจะถ่ายแบบซีรีส์เรื่องหนึ่งอะเออเก๋อะ
เออนึกว่าแบบเรื่องจูมงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สมัยก่อนแก่มากเลยพูดเรื่องนี้
<laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่ของอะไรออสเตรเลียนี่ก็ดูมีความเหมือนแบบเป็น
เออได้อยู่นะ
high school ที่แบบว่าเป็นเด็ก
อ่าใช่ ใช่
เก๋ๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ โอเคนะผมว่าหลายชุดบราซิล
ใช่ บราซิล
ก็มาดูชิลๆนะแบบนี้
ใช่ค่ะดูชิล
อืม
ดูชิลมากๆนี่เฮติชอบเฮติเหมือนกันอันเนี้ยมันเป็นความแบบแฟชั่นมากๆค่ะ จริงคือใส่แล้วคือเดินรันเวย์ได้เลยชุดนี้ของทีมชาติเฮติ
ใครจะไปเที่ยวเฮติจะออกแบบชุดแบบนี้มา
โอ้ใช่
แล้วดูจริงๆประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้ประเทศที่จะเป็นแบบเจริญแล้วหรือเหมือนเท่าแบบพวกฝรั่งเศสสห่รัฐอังกฤษแต่เขาออกแบบดีไซน์ไม่แพ้ใครนะ
แฟชั่นเออ ใช ปีนี้เซอร์ไพรส์มากเลยอะจริงๆเหมือนเขามีความแบบดีไซน์เนาะ
เออ อืมเกาหลี
อันนี้เกาหลีใต้ละกันนี่
ออกเหมือนเทควันโดมามีสายคาดอะ
ใช่คือด้านในเขามีแบบจิวเวลรี่ด้านนอกให้ด้วยนะ
เอาเหมือนเทควันโดมาใช้อ่ะ อ่า
มีรองเท้าแล้วก็มีดีไซน์ที่มันเป็นแบบเข็มขัดที่มันเหมือนเขาน่าจะประดิษฐ์มาจากแบบราชวงศ์แล้วก็มาประดิษฐ์ให้มันแบบเข้ายุคสมัยของทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะ
นี่ยุคแดจังกึมป่ะฮะ
อือหือ
อ๋อไม่ใช่
ใช่สิเหมือนชุดของไทยเลย
แต่คุณบอกสวยกว่านี่ใช่คุณตูนต้องบอกชื่อคุณเลยนะครับอย่ามาลงที่ผมนะครับ <laughs> รถทัวร์ คุณ เนี่ยคุณทรายบอกว่าอันนี้ AI
อ่าใช่ค่ะ
นี่ก็เหมือนมา feel แบบสปอร์ตสปอร์ตอะฝั่งซ้ายนะ
ใช่ค่ะฝั่งซ้ายก็สปอร์ตเหมือนกัน แล้วแบบนักกีฬาไทยแบบแต่งตัวงี้น่ารักเหมือนกันเนาะ
ดี มันก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็น inspire ด้วยกันในอีก
ใช่
4 ปีข้างหน้าโอลิมปิก 2028 นะที่จะจัดแข่งขันก็คงจะเป็นบทเรียน
อืมค่ะ อืม
ว่าเฮ้ยบางอย่างมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าถ้า
ใช่ค่ะ
มันไม่ไปเป็นตามยุคสมัยนะครับแต่ว่าถ้าบอกเฮ้ยใช้แค่การเข้าเฝ้างานราชการพิธีการผมว่ามันก็โอเค
อืม ใช่ค่ะ
คือก็แบบว่าทางการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเข้าเฝ้า พระมหากษัตริย์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่ามันก็ดูเหมาะสมกับเรื่องนี้ให้มันสุภาพไว้ก่อน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ชุดพิธีการในการใช้พิธีเปิดมันก็อาจจะเก่าไปแล้วเหมือนกันถ้าพูดตามตรงนะครับนี่ก็เป็นดราม่านะยับยับเลยในช่วงตั้งแต่เมื่อวานยันช่วงเช้าเราก็ติดต่อไปยังคุณธนาแล้วก็ได้บทสรุปนะครับว่าคงจะไม่ใช้ในพิธีเปิดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ นี่ทางคอมเมนต์เขาบอกว่าสวยทุกประเทศยกเว้นประเทศไทยเลยอืม
โอ้โห คุณดิก้าบอกนึกว่าอบต.
โอ้โห
นะครับพี่ชาย
แรงมาก
ของ พี่ปอป้อนะเขาโพสต์นะครับพี่โกศลนะครับ
พี่ปอป้ออ่า
แต้รัตนาชัยเขาก็โพสต์ว่าเนี่ยเลือกปอป้อกาเบอร์8อบจ.ปารีสพร้อมแฮชแท็ก อย่าทัวร์ลงเลยแค่เล่นๆเฉยๆ
อ่า ขำๆแซวน้อง
นะฮะ แกงกันหนักมากนะครับถ้าพูดภาษาแบบ
<laughs> ใช่
ที่เรารู้ๆกันนะฮะ
แกล้งเลย
แกงน้องเลยอ่ะ แล้วบางคนเนี่ยผมเห็นมีพี่คนหนึ่งเขาทำงานแมนสปอร์ตเขาบอก
อืม
สงสารปอป้อจังรูปปอป้อไปไกลมากเลยตอนนี้
ใช่
<laughs> ไปหมดเลยฮะตอนนี้ ไปกีฬาไปการเมืองก็ไปแล้วอะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ